สอดแล้วครับพี่น้องสอดแล้วเห็นไหมซี่อันนี้บ่ที่ลุงชวนเฮ็ดคลิปที่แล้วนะครับอันนั้นมือนั่นมือปลูกมือสาธิตนะครับมือนี่มันสอดแล้วนะครับของดีขายของขี้ไล่ปลูกอีกแล้วคลิปหนึ่งนะครับมาเบิ่งกันเลยครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผม เฮ็ดเกษตรแบบคิดไปเรื่อยนำลุงชวนทันบ่ครับพี่น้อง มือนี่ลุงชวนที่พามาเบิ่งวิธีการปลูกอ้อยแบบร่องคูนะครับเอาอ้อยค้ำอ้อยจังคลิปที่แล้วที่เฮ็ดมาตอนนี้มันเกิดแล้วแต่ว่าลุงชวนอยากให้เห็นขั้นตอน ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เริ่มนะครับตั้งแต่เริ่มคัดพันธุ์นะครับคัดพันธุ์อันดีขายอันขี้ไล่ปลูกนะครับของลุงชวนนะ พันธุ์สายพันธุ์นี่บ่จำเป็นจะต้องว่ามันที่ดีบ่ดีนะครับลุงชวนเอามาฟันที่เลยครับนี่ฟันแล้วก็เอาเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งวิธีการวางนะครับ จังไดลุงชวนก็เอาครับบ่ได้คัด บ่ได้คัดอันดีมาเด้ครับแต่ว่าอันนี้มันก็มีดีแน่ขี้ไล่แน่ อีที่เบิ่งให้เบิ่งนะครับ อ้อยขี้ไล่ๆที่เหรอครับมาฟัน บ่ได้เลือกอย่างไรครับ นี่ครับจังที่ก็เอาครับลุงชวน เพราะว่าอย่างเพราะว่า ลุงชวนว่าอยู่ตลอดนะครับว่าสายพันธุ์มันคือสายพันธุ์พี่น้อง ถ้ามันเป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่แล้วจังใดก็ใหญ่ขอให้มันเกิดนะครับนี่คือวิธีการเอาแนวของลุงชวนที่จะเอาไปเฮ็ดพันธุ์แปลงอยู่นี่นะครับนี่แปลงมัน เฮ็ดร่องคูนะครับเดี๋ยวลุงชวนจะพาไปเบิ่งวิธีการปลูกนะครับแล้วก็ อันที่มันเกิดแล้วนะครับ เอาแบบนี้เราไปปลูกอันขี้ไร่ๆนี่ครับของดีขายของขี้ไร่ปลูกไปเบิ่งน้ำกันครับผม พี่น้องครับเบิ่งวิธีการเอาอ้อยเขาให้นะครับ นี่ครับ เอาทุกไม้สิเลยพี่น้องฟันใส่รถกระบะมา คันบเสียลุงชวนที่ให้เบิ่งใกล้ๆนะครับนี่คือ พันธุ์ที่คัดพิเศษนะครับของดีขายของขี้ไร่ปลูกนะครับ วิธีการก็คือวางแบบนี้ครับพี่น้อง วางอันนี้คือร่องคูเลยพี่น้องนี่คือร่องคูเห็นปะ ร่องคูแล้วอันนี้อันนี้ห่างนี่น่าจะเมตรแปดสิบนะครับอย่างหน่อยๆเลยเมตรแปดสิบอันนี้อยู่ที่เจ็ดสิบเซนนะครับเนี่ยความห่างระหว่างสองอันนี้น่าจะอยู่ที่เจ็ดสิบเซน อย่างคลิปที่แล้วลุงชวนเฮ็ดไว้นะครับที่เอาผานซี่ถอดอันกลางออกมันก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วไปเบิ่งวิธีการปลูกพี่น้อง พอเอาใส่ร่องแล้วเฮ็ดแบบนี้เอาน้ำใส่ร่องใส่แล้วบัดเนี่ยเพิ่นน่ะ นี่ครับ เฮ็ดคือเฮ็ดเฮ็ดเหรียญเฮียนเด็กน้อยนี่แหละครับ เอามาใส่มากดมากดให้เพิ่นเบิ่งด้วยมันเฮ็ดยากกว่าเฮ็ดสูตรลุงชวนน่ะ ชีวิตคิดไปเรื่อยนี่เห็นบ่ครับนี่ กดยากบ่ครับนี่
ไม่ยากค่ะ
บ่ยาก
ค่ะ
นี่เห็นบ่ครับนี่กด อันใดบ่ตรงเขาก็เคลียร์ แมบแมบลงให้ดินมันให้ดินมันนายนะครับเออให้ดินมันนายก่อน นี่ครับปลูกแล้วก็ติด แปลงนี่ประมาณสิบกว่าไร่นะครับลุงชวนเฮ็ดกับหุ้นส่วนใหม่นะครับ หุ้นส่วนใหม่หักก็คบกันนะครับ เห็นบ่ครับพี่น้องในการเฮ็ดเกษตรเฮ็ดไปเรื่อยๆอาศัยยามแล้งนะครับตอนเว้นนี่บ่พากันไม่เฮ็ดได้นี่ แดดอ่อนๆมาเฮ็ดครับนี่ลุงชวนที่ให้เบิ่งหยังนะครับอันนี้คือปลูกปลูกรอบที่สองนะครับ ปลูกรอบที่สองแล้วเริ่มเริ่มจะแทงนอแล้วครับนี่เห็นบ่นี่ เริ่มจะแทงนอ นี่ครับเริ่มจะแทงนอ นออ้อยยักษ์เขียวต้องห่วงครับ ทอนี่ก้อยขึ้นมาเพียเห็นบ่ครับ นี่เริ่มจะแทงนออันนี้ปลูกได้ประมาณประมาณได้พออาทิตย์อยู่ครับนี่อ้อยหดน้ำใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวจะไปเบิ้งอันท่อนปลูกมือแรกนะครับเดี๋ยวลุงชวนจะพาไปเบิ้งอันปลูกมือแรก นี่ พอมันขึ้นได้ซ้ำนี่ถือว่าเกินคาดครับพี่น้องถือว่าทีครับนี่อ้อยยักษ์เขียวขึ้นซ้ำนี่ถือว่าทีนะครับ นี่เห็นไหมครับสองร่องขึ้นมาเริ่มขึ้นมาแล้วแล้ววันนี้จังที่ลุงชวนเฮ็ดคลิปที่แล้วนะครับถ้ามันใหญ่แล้วเขาก็ยกขึ้นมามัดติดกันไว้นะครับเฮ็ดพยายามเห็นได้สี่เหลี่ยม แล้วเขาก็ อันนี้ ตั้งใจยี่สางใบนะครับพี่น้องนี่เห็นไหมครับ อีกจากเดือนนึงเดี๋ยวลุงชวนจะอัปเดตให้เบิ่งนะครับว่า มันคุ้มร่องแล้วจะเฮ็ดไงแล้วในกลางนี่คือเขาวางสายน้ำหยดได้ครับนี่ วางสายน้ำหยดสายเดียวแล้วสิ่งที่มันจะประหยัดก็คือสายน้ำหยดอีกนะครับเพราะว่าสายน้ำหยดถ้าเขาวางทุกร่องนี่เขาออกแบบวางทุกร่องนี่สายน้ำหยดจะเปลืองแรงดันน้ำก็บ่ได้เทียละหลาย อันนี้แรงดันน้ำได้เทียละหาให้เลยนะครับปั๊มหน้าสามเขาเนี่ยปั๊มหน้าสามรถไถนาเขาเนี่ยธรรมดาเขาเนี่ย ได้ทีละหาให้ได้เลยนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นการเฮ็ดสูตรนี่ลุงชวนว่ามันประหยัดถึง ค่าปุ๋ยค่ายาฉีดมันนี่อันนี้ร่องนี้เขาก็เอารถเข่าโรตารี่ก็ได้เอาพานอีหยังกระแทกได้นะครับเพราะยางได้สะดวกสบายในการปฏิบัติงานจนเกณฑ์ครบอายุเขาเกณฑ์ฮอดเขาตัดนะครับ คิดว่ามันอาจจะลงโตนะครับสูตรนี้ผู้ใดอยากเลียนแบบกับบ่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ ก็ผู้ใดอยากดูงานก็นี่คือบ้านกุดแค้นนะครับตำบลบ้านตาลอำเภอบำเหน็จณรงค์จังหวัดชัยภูมินะครับ เห็นอ้อยครับว่าพี่น้อง เมื่อยน้ำเลยพี่น้องครับอ้อยราคานี่เราอ้อยแบบนี้นะครับ การเทเกษตรนะครับถ้าบ่มีน้ำลุงชวนจึงบ่เฮ็ดเลยนะครับ นี่ถือว่ามันใกล้น้ำนะครับ นี่เห็นปะโอ้เกิดดีหลายพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวลุงชวนที่อวยไปให้ เบิ่งห้วยนะครับพูดเราต้นไม้ใหญ่ๆต้นตาลเนี่ยครับดันน้ำไม่ได้พูดเลยครับผมพี่น้อง ดันน้ำไม่ได้ห้วยพูดละ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดแตงครับพี่น้อง จังใดก็คลิปนี้ก็ ฝากท่านผู้ชมนะครับกดติดตามให้น้ำนะครับติดตามลุงชวนไปเรื่อยๆแล้วสูตรนี่มันที่เป็นยังไงคอยเบิ่งนะครับลุงชวนที่อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสก็สิพาพี่น้องเลาะไปหาเบิ่งอ้อยแบบนี้แหละครับที่ผู้ใดคิดว่าที่ฮอดเก้าสิบกว่าตันนี่อันนี้ก็อีกโคกหนึ่งจากที่ลุงชวนเฮ็ดคลิปเมื่อวานนี้นะครับแต่ว่ามื้อนี้ที่เอาคลิปอันนี้ลงให้พี่น้องเบิ่งคลิปปลูกอ้อยแบบร่องคูแบบแมนนวลของดีขายของขี้ไล่ปลูกเอายอดเอาเศษมันมาปลูกนะครับหลังจากตัดให้สร้างแล้วนะครับ ขอบคุณหลายที่ติดตามครับคลิปหน้าว่ากันไหมครับสวัสดีครับผม